ญดานริลญา กุลมงคลเพชร นักแสดงมากฝีมือที่สะสมประสบการณ์ในวงการบันเทิงมานาน ก่อนที่จะก้าวสู่ตำแหน่งนางเอกช่อง 3 ได้อย่างสมศักดิ์ศรี โดยในปีนี้ญดามีอายุ 23 ปี และก้าวเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกเมื่ออายุเพียง 15 ปี กับการร่วมแสดงในซีรีส์เรื่อง Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบ จากนั้นเธอก็เริ่มต้นในเส้นทางไอดอลกับการเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อว่าเจลาโตในสังกัดโมโนมิวสิกซึ่งในเวลานั้นหลายๆคนคงรู้จักเธอในชื่อเบนเจลาโตพร้อมกับผลงานเพลงอาทิไม่จำเป็นต้องรู้ ความรักดีๆอยู่ที่ไหน ฝุ่น และอีกหลายบทเพลงที่ทำให้สัมผัสความสามารถทางการร้องเพลงของเธอได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ญดาก็มีผลงานการแสดงออกมาให้ได้รับชมในหลายๆช่องอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนารีริษยาและเหยื่อพยาบาททางช่อง 3 เรื่องชูก้าคาเฟ่เปิดตำรับรักในหน้าหวานช่องโมโนแม็กซ์จากนั้นในปี 2564 ก็นับว่าเป็นปีทองของญดาที่เธอได้ถูกค้นพบและแสดงฝีมือให้ประจักษ์ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ในผลงานภาพยนตร์ร่วมทุนไทยเกาหลีเรื่องร่างทรงกับบทมิงกับการแสดงที่ทำเอาผู้ชมอกสั่นขวัญผวากันทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งในการรับบทมิงครั้งนี้เธอได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นถึง 4 กิโลกรัมก่อนเริ่มต้นถ่ายทำและต้องลดน้ำหนักมากถึง 10 กิโลกรัมเพื่อความสมจริงในบทบาทที่ได้รับในภาพยนตร์เรื่องนี้ภายใต้การดูแลของนักโภชนาการ ซึ่งความทุ่มเทของเธอก็ได้ผลลัพธ์ที่ปังขั้นสุด เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ได้กระแสตอบรับอย่างร้อนแรง พร้อมพาเธอไปคว้ารางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ในงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 มาครอง ทั้งนี้ผลงานภาพยนตร์ร่างทรงยังเดินหน้าคว้ารางวัลต่างๆอีกมากมาย และส่งให้ชื่อของญดาแจ้งเกิดในทำเนียบดาวรุ่งอย่างไร้ข้อกังขา จากผลงานที่เข้าตาและฝีมือที่โดนใจทำให้เธอได้รับการทาบทามและเซ็นสัญญาเข้าสู่บ้านหลังใหญ่อย่างช่อง 3 เมื่อปี 2565 พร้อมเปิดตัวในโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยที่ถือว่าเป็นงานใหญ่ของสถานีเพราะซีรีส์ชุดนี้จะเป็นการแจ้งเกิดพระเอกนางเอกเลือดใหม่จากช่อง 3 อย่างอลังการสานต่อความปังตามรอยรุ่นพี่จากสุภาพบุรุษจุฑาเทพเลยก็ว่าได้โดยคาดว่าจะได้รับชมกันอีกไม่นานเกินรอครับโดยในปี 2565 ที่ผ่านมาญดายังมีผลงานที่เป็นนักแสดงรับเชิญทางช่อง 3 อีกด้วยในเรื่องเกมปรารถนารวมถึงผลงานที่ออกอากาศทางช่องอื่นๆอาทิละครเรื่องเมียหลวงและในปีนี้ญดาก็ยังมีผลงานให้รับชมกันทั้งเรื่องผู้ใหญ่ลีสีบานเย็นรวมถึง Club Friday The Series ความรักกับความเชื่อตอนลูกเทพอีกด้วยครับและผลงานการแสดงเรื่องแรกในฐานะนางเอกช่อง 3 ที่ออกอากาศเป็นเรื่องแรกก็คือกรงดอกสร้อยในบทบาทสร้อยอินทนินที่กำลังออนแอร์ให้ผู้ชมได้ลิ้มรสความแซ่บแบบสับแบบใหม่ของเคมีระหว่างพระเอกของเรื่องพลนวัฒน์และญดาที่เป็นนางเอกนั่นเอง นอกจากนี้ญดายังมีภาพยนตร์เรื่อง Postman ไปรษณีย์4โลก ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ปลายเดือนสิงหาคมนี้อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าความสำเร็จของญดาในวันนี้เกิดจากตัวเธออย่างแท้จริง ที่มันลับคมฝีมือการแสดงจนเป็นที่ประจักษ์ด้วยผลงาน ทั้งยังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มีวินัย ไม่ย่อท้อและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พร้อมกับทุกโอกาสที่เข้ามา และทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คืออาวุธชั้นยอด ที่จะทำให้เธอก้าวเดินบนเส้นทางนี้อย่างมีคุณภาพ และเป็นนักแสดงที่ดีอย่างเต็มภาคภูมิครับ